เล่าความสัมพันธ์อันซับซ้อนของทั้งสามตัวละครออกมาได้ย่ำแย่มากๆ จะเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนกิเลสหรือว่าความผิดบาปก็ไม่ใช่ จะเล่าเรื่องรักสามเศร้าก็ไม่เชิง แต่หลังจากเข้าสู่ครึ่งหลังของภาพยนตร์มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น ราวกับเป็นหนังคนละม้วนกับครึ่งแรกเลยครับ หากเล่าเรื่องด้วยจังหวะที่นิ่งกว่านี้น่าจะเหมาะสมกับเรื่องราวมากกว่าครับ มันเปลี่ยนจากหนัง Romantic ให้กลายเป็นหนัง Drama ที่น่าสนใจทันทีครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่องหนึ่งครับ ที่มีทีมนักแสดงที่น่าสนใจมากๆ คนแรกก็คือ Shailene Woodley นะครับ นางเอกสาวจากภาพยนตร์ชุด Divergent คนที่สองก็คือ Jamie Dornan นะครับ เจ้าของบทบาท มิสเตอร์เกรย์จากภาพยนตร์ชุด Fifty Shades of Grey นั่นเองครับ และคนสุดท้ายก็คือ Sebastian Stan นะครับ เจ้าของบทบาท Winter Soldier จากจักรวาล Marvel นั่นเองครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Endings Beginnings เรื่องราวของแดฟนี่นะครับ หญิงสาวคนหนึ่งที่นำตัวเองเข้าสู่ความสัมพันธ์อันซับซ้อน ด้วยการตกหลุมรักผู้ชายพร้อมกันถึงสองคนครับ ซึ่งก็คือแจ็คและก็แฟรงค์นะครับ ความสัมพันธ์นั้นยุ่งยากมากขึ้นอีกครับ เมื่อแดฟนี่ได้มารับรู้ทีหลังครับว่าทั้งแจ็คและแฟรงค์เป็นเพื่อนสนิทกันครับ จากเนื้อเรื่องย่อของ Endings Beginnings ชวนให้ผมคิดหาคำตอบตั้งแต่ก่อนรับชมแล้วครับว่า ตัวหนังจะเลือกวางเงื่อนไขแบบไหนให้กับตัวละคร ใครจะต้องเป็นฝ่ายเสียใจ และความสัมพันธ์อันซับซ้อนนี้จะถูกถ่ายทอดออกมาอย่างไร แต่ระหว่างการรับชมครับในช่วงแรกของหนังนั้นทำให้ผมเกิดความสับสนเป็นอย่างมากครับว่า ตัวหนังจะเอายังไงกับเรากันแน่ เนื่องจาก Endings Beginnings เล่าความสัมพันธ์อันซับซ้อนของทั้งสามตัวละครออกมาได้ย่ำแย่มากๆครับโดยตัวหนังไม่ได้เลือกเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจนเลยครับ จะเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนกิเลสหรือว่าความผิดบาปก็ไม่ใช่ จะเล่าเรื่องรักสามเศร้าก็ไม่เชิง จะเป็นภาพยนตร์ฟีลกู๊ดก็ไม่ใช่ จะตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์แบบโพลียาโมลีหรือการมีความสัมพันธ์แบบหลายคนก็ไม่ใช่อีกครับ นอกจากนี้ครับเงื่อนไขของความเป็นเพื่อนรักของแจ็คและก็แฟรงก์ก็ไม่ได้ถูกนำมาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้แต่อย่างใดครับ จังหวะของหนังก็ช้าแล้วก็วนอยู่กับที่นะครับผู้ชมจะได้เห็นแดฟนี่สลับกันเดทระหว่างแจ็คกับแฟรงค์อยู่ตลอดเวลาครับ เพียงแค่เปลี่ยนเวลาและก็สถานที่เท่านั้น ผสมรวมกับการเล่าปูมหลังของแดฟนี่ที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวดจากอดีต โดยตัวเธอนั้นพบเจอกับความสัมพันธ์อันล้มเหลว และก็เสียงานอันเป็นที่รักของเธอครับ แต่หลังจากเข้าสู่ครึ่งหลังของภาพยนตร์นะครับ ผมถึงได้รู้ครับว่าจริงๆแล้วตัวหนังไม่ได้ต้องการเล่าถึงความสัมพันธ์เลยครับ เรื่องราวความรักที่ถูกปูเอาไว้ในช่วงแรกเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของประเด็นที่ตัวภาพยนตร์ต้องการจะนำเสนอเท่านั้น ทำให้ Endings Beginnings มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นราวกับเป็นหนังคนละม้วนกับครึ่งแรกเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อตัวละครหลักต้องพบเจอกับเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในเรื่องนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ผมสปอยไม่ได้ครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ประเด็นของภาพยนตร์ชัดเจนและก็มีน้ำหนักมากขึ้นครับ มันเปลี่ยนจากหนัง Romantic ให้กลายเป็นหนังดราม่าที่น่าสนใจทันทีครับข้อเสียใหญ่ๆของ Endings Beginnings ก็คือการที่ตัวภาพยนตร์เลือกให้เวลากับช่วงครึ่งแรกของภาพยนตร์มากเกินไปครับ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวหนังนั้นเดินไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าและก็มีเหตุการณ์ที่ไม่ส่งผลต่อเรื่องราวอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดครับนอกจากนี้ตัวหนังยังมีตัวละครสมทบหลายต่อหลายคนที่ไม่ได้ส่งผลกับเรื่องราวมากนักครับและบางตัวละครก็มีไว้เพื่อพูดประเด็นผ่านบทสนทนาเท่านั้นครับซึ่งวิธีการพูดประเด็นแบบนี้มันเป็นการเล่าเรื่องที่ขาดชั้นเชิงไปสักหน่อยครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Endings Beginnings ก็คือการตัดต่อครับการตัดต่อของหนังเรื่องนี้มันมีความพยายามเป็นอย่างมากนะครับกับการสร้างสไตล์การเล่าเรื่องที่เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อด้วยเทคนิค jump cut ที่จะเลือกภาพขนาดใกล้เคียงกันในจังหวะการแสดงที่ต่างกันมาเรียงร้อยเข้าด้วยกันครับ นอกจากนี้ยังมีการทยอยใส่ภาพ flashback มาเป็นระยะเพื่อตอกย้ำความรู้สึกของตัวละคร การใช้บทสนทนาของตัวละครนำภาพการแสดงของพวกเขาเปรียบเสมือนเป็นการถ่ายทอดความคิดของตัวละครหรือกระทั่งการใส่เท็กซ์หรือว่าตัวอักษรลงบนหน้าจอเพื่อบรรยายสิ่งที่ตัวละครกำลังสนทนากันก็ตามครับ แต่เทคนิคที่หลากหลายเหล่านี้มันกลับไม่ได้เข้ากับหนังมากนักครับเนื่องจากตัวละครทุกคนไม่ได้เป็นตัวละครวัยรุ่นที่ยังมีฮอร์โมนพุ่งพล่านแต่อย่างใดนะครับบวกกับประเด็นที่ตัวหนังต้องการนำเสนอนั้นมันเป็นประเด็นที่เรียบง่ายแต่ว่ามีความแข็งแรงและก็มีความเป็นดราม่าสูงมากครับ ดังนั้นโดยส่วนตัวผมเลยมองครับว่าหาก Endings Beginnings เล่าเรื่องด้วยจังหวะที่นิ่งกว่านี้น่าจะเหมาะสมกับเรื่องราวมากกว่าครับการตัดต่อด้วยเทคนิคและวิธีการที่ฉูดฉาดเป็นการลดทอนความรู้สึกที่ควรจะได้รับจากการรับชมลงไปอย่างน่าเสียดาย โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่อง Endings Beginnings ไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่ขายความ Romantic หรือว่าความสัมพันธ์ของตัวละครครับแต่มันเป็นภาพยนตร์ดราม่าที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของผู้ชมที่มีต่อตัวเอง น่าเสียดายครับที่การเล่าเรื่องและการแบ่งเวลาของภาพยนตร์นั้นยังไม่กลมกล่อมมากนักจึงทำให้ภาพยนตร์ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรครับ ประเด็นตกผลึกสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Endings Beginnings ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความรักที่สำคัญที่สุดคือความรักที่มีให้กับตัวเราเอง ภาพยนตร์เรื่อง Endings Beginnings เทน้ำหนักไปที่ตัวละครอย่าง ดาฟนี่เป็นหลักครับสิ่งที่ผู้ชมได้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยก็คือ ดาฟนี่เป็นคนที่มีอดีตที่ไม่สวยงามนักเธอต้องเลิกกับคนรักเก่าอย่างเอเดรียนและต้องลาออกจากงานอันเป็นที่รักของเธอเนื่องจากนิสัยรักสนุกของตัวเธอเอง สภาพจิตใจของเธอนั้นบอบช้ำอย่างรุนแรงครับจนทำให้เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ครับว่าเธอจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นงดดื่มแอลกอฮอล์และก็เลือกจะพักเรื่องความสัมพันธ์เพื่ออยู่กับตัวเองให้มากขึ้น แต่ความตั้งใจของเธอกลับไม่ประสบความสำเร็จครับเมื่อดาฟนี่ได้พบเจอกับแฟรงค์และก็แจ็คสองหนุ่มซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมาเกือบ ยี่สิบ ปี ด้วยการวางตัวที่ไม่ถูกไม่ควรนักนะครับผสมรวมกับสภาพจิตใจอันอ่อนไหวของเธอดาฟนี่จึงตัดสินใจสานสัมพันธ์กับชายหนุ่มทั้งสองคนไปพร้อมๆกันครับ ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลยครับเพราะดาฟนี่ก็ต้องคอยหลบซ่อนเรื่องราวเอาไว้กับตัวเองพร้อมทั้งยังเต็มไปด้วยความกังวลตลอดเวลาครับว่าอีกฝ่ายจะจับได้หรือไม่ ซึ่งดาฟนี่ก็ได้พูดประโยคนึงเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจครับว่าเธอพูดคำว่าไม่ไม่เป็นครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดาฟนี่นั้นมันเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้รักตัวเองมากพอครับ ตัวหนังนำเสนออย่างชัดเจนนะครับว่าการที่ดาฟนี่มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมันทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างครับทั้งเรื่องงานโอกาสในการใช้ชีวิตรวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับแจ็คชายหนุ่มที่เพียบพร้อมทุกอย่างแฟรงค์หนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่มักสร้างเสียงหัวเราะให้เธอได้เสมอหรือกระทั่งเอเดรียนรักครั้งเก่าที่เธอยังลืมไม่ลง หากสังเกตดูดีๆนะครับดาฟนี่เป็นคนที่โหยหาความสัมพันธ์มาโดยตลอดครับ เนื่องจากเธอมองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเธอเองเธอจึงมักต้องการคนที่อยู่ข้างกายเพื่อสนับสนุนเธออยู่เสมอแต่เมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในภาพยนตร์ครับเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของดาฟนี่ครับทำให้เธอได้รู้ซึ้งครับว่าคนแรกที่เธอควรจะรักมากที่สุดก็คือตัวเธอเองครับความรักที่เธอมอบให้ตัวเองนั้นสามารถทำให้เธออยู่กับตัวเองได้อย่างถูกวิธีและไม่จำเป็นต้องวิ่งหาความรักจากคนอื่นนั่นเองครับนอกจากนี้ตัวหนังยังมีการวางโครงเรื่องได้อย่างน่าสนใจนะครับกับการสอดรับกับชื่อเรื่องครับคำว่า endings ซึ่งแปลว่าจุดจบและ beginnings ที่แปลว่าการเริ่มต้นในตอนต้นเรื่องนั้นตัวหนังได้เลื่อนนำเสนอให้เห็นถึงความเจ็บปวดของแดฟนี่ครับกับการต้องพบเจอกับจุดจบด้านความสัมพันธ์และก็ชีวิตด้านการงานของเธอและในตอนท้ายเรื่องครับแดฟนี่ก็ได้ค้นพบวิธีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งซึ่งความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เธอเลือกนั้นจะเป็นของตัวละครไหนในเรื่องต้องไปหาคำตอบกันในโรงภาพยนตร์นะครับ และก็มาถึงส่วนการให้คะแนนของภาพยนตร์เรื่อง Endings Beginnings ครับ คะแนนของบทภาพยนตร์ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับเนื่องจากตัวหนังเนี่ยให้เวลากับช่วงครึ่งแรกของภาพยนตร์มากจนเกินไปครับซึ่งไอ้ครึ่งแรกของตัวหนังเนี่ยมันไม่ค่อยเดินหน้าและก็ไม่มีผลกับเรื่องเท่าไหร่นักครับ ในส่วนของงานสร้างผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับ งานด้านภาพผมว่ามันโอเคมากๆนะครับทั้งการจัดแสงและก็การวาง composition แต่คะแนนส่วนใหญ่ที่ถูกหักเนี่ยมาจากการตัดต่อล้วนๆครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าตัวหนังมีความพยายามอย่างมากนะครับที่จะสร้างสไตล์เป็นของตัวเองแต่ผมรู้สึกว่าสไตล์ที่เขาสร้างขึ้นมามันไม่เหมาะกับหนังเท่าไหร่ครับ ในส่วนของนักแสดงขอให้ไว้ที่ หก คะแนนนะครับ เนื่องจากทุกคนเนี่ยก็แค่ทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานครับ แต่ผมไปเจอข้อมูลมาอย่างหนึ่งครับว่า การแสดงของทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยแทบจะเป็นการ improvise ทั้งหมดเลยครับ ทุกบทสนทนาที่เกิดขึ้นในเรื่องแทบจะไม่ได้มาจากบทภาพยนตร์เลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้น หก คะแนนก็ถือว่าเป็นการให้คะแนนความสามารถตรงนี้ของนักแสดงทุกคนครับ ข้อคิดที่ได้ขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ แม้ว่าประเด็นมันจะเก่านะครับ แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยวิธีการนำเสนอของตัวหนังมันน่าสนใจครับ และประเด็นนี้มันสามารถสร้างความรู้สึกดีๆได้หลังจากตัวหนังจบลงครับ ในส่วนของความสนุกขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ บอกตามตรงว่าผมรู้สึกว่าตัวหนังจริงๆแล้วมันยาวไปสักหน่อยครับ หากตัดช่วงแรกออกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมว่าน่าจะลงตัวมากกว่านี้ครับ จากคะแนนเฉลี่ยทุกด้านนะครับหารออกมาแล้วทำให้ Endings Beginnings ได้คะแนนจาก Filmment ไปอยู่ที่ หก คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Endings Beginnings ครับ ใครเป็นแฟนของนักแสดงทั้ง สาม คนเนี่ยตีตั๋วเข้ารับชมได้เลยครับ ไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ ฝ่ายผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Filmment Podcast.